ใครอ่ะ
ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ใคร
จอด กรุณากลัวด้วย
ใครกูต้องกลัวมึง โอ้
โอ้โหไข่ปิ้งสองใบ
รออะไรไม่ประคบให้กู
มึงใครเนี่ย
จอดเว้ย
มึงโจร นี่มึงบ้าปะเนี่ยมึงโจรมึงจะมาปล้นเด็กวัดอย่างกูเหรอ
เออ
ฉากนี้นะครับท่านกำลังจะได้รับชมนะครับฉากรวมตัว
ยังไงล่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรนั่นแหละครับ
พี่พบปิดไมค์ไอ้เฮียนี่ทีครับ
นั่นแน่ตัวที่มึงพูดนั่นแหละ แต่
มึงค่ะมึงจะมาปล้นกูยังไงกูเป็นเด็กวัด
อ่ะ
ก็รู้ว่าเด็กวัดเลยมาปล้นไปปล้นวัดนู้น
เป็นไง
ไม่เจอพระเลยต้องมาปล้นวัดนี้
วัดนี้ก็ไม่มีพระ
เหรอเป็น
เขาเพิ่งไล่ศึกไปเมื่อวานนี้เอง
จริงเปล่าเนี่ย
จริงดิ
เฮ้ย
ไปแซวโยมเมื่อเช้าวะที
เอาเรื่องอะไรวะ
ก็ออกบิณฑบาตปุ๊บไปแซวโยมบอกสังจวยสังจวย
เออ
สังจวยก็สวยจัง
อ้าไอ้คันจะพูดตรงๆเดี๋ยวจะอาบัติ
น่ะ
แล้วไง
พระบอกสังจวยสวยจัง
จีบเขา
อีผู้หญิงบอกโสมาคึกแน่
ศึกมาขอ
เออทีนี้อีแม่เขาได้ยินนะที
ว่า
ได้ยินเขาแซวกันทีนี้ตะโกนออกมาจากในครัวเลย
ตะโกนว่า
สีมากินหึกเหรอ
ศึกมากินหี
เออ
เล่นแม่งให้หมดไปเลย
เออมึงเอาให้ล่องไปเลยจ้า
วัดนี้ก็ไม่มีคน
ไม่มี
ไม่มีพระเฮ้ยวัดนู้นก็ไม่มีพระแถวนี้ทำไมไม่มีพระวะ
อ้าว
เขาว่าธรรมดามีสามองค์
อ้าว
มีเจ้าวาดองค์
เออ
อ่า
อีกองค์พระบวชใหม่เขาว่าพระบวชใหม่มากราบหลวงพ่อ
เออ เออยังไง
บอกว่าหลวงพ่อผมมีเรื่องมาสารภาพ
เออ
ผมมีเรื่องจะมาบอกว่าผมทำผิด
ทำผิดไง
เจ้าวาดจะถามเลย
เออ
ทำอะไรผิดพระบวชใหม่บอกผมเผลอฉันข้าวเย็น
เออ เออ
หลวงพ่อบอกว่านิดหน่อยเดี๋ยวต่อศีลแล้วก็ไปกินน้ำมนต์ในอ่างในกุฏิ
ได้หมด
เออ
องค์ที่สองกราบหลวงพ่อ
เออ
บอกว่าผมมีเรื่องจะสารภาพ
เอาอีกแล้ว
ผมก็ทำความผิด
ครับ
ผมเผลอเต้นในกุฏิ
อ่า
เจ้าวาดบอกผิดเล็กน้อยเข้าไปในกุฏิแล้วกินน้ำในอ่าง
อ่าน้ำมนต์
พอสององค์เข้ามากราบ
ครับ
หลวงพ่อบอกว่า
อ่า
ฉันก็มีเรื่องจะสารภาพ
สารภาพยังไง
หลวงพ่อก็ทำผิด
ผิดยังไง
เผลอเยี่ยวในอ่างน้ำมนต์
เป็นกูก็ไม่อยู่หรอกขอบคุณนะครับ